สวัสดีครับ สมัยเกาะยาว <laughs> วันนี้พามาเที่ยวหาดคลองม่วง หาดคลองม่วงก็อยู่ตำบลผู้ใน แต่ว่าอยู่ที่บ้านตก แต่ว่ามาเที่ยววันนี้ <laughs> เนี่ยที่เขาตกเบ็ด ตกเบ็ดหัวหินนี่ว่า น้ำลง เอามาตกเบ็ดกัน ทิวทัศน์สวยงาม ธรรมชาติบริการดี <laughs> เออพามาท่องมาเที่ยวที่หาด วันนี้ไม่ได้ออกทะเล วันศุกร์ เลยพามาเที่ยวหาดวันนี้ ดูที่เขาตกเบ็ดไปก่อนนะครับ เนี่ยที่วิวตก หัวหินแล้วว่าเราชาวบ้านชาวบ้านก็มาหาหอยมาตกเบ็ดตกอะไรเนี่ย ที่ริมหินอย่างเงี้ย บรรยากาศของทะเลก็บรรยากาศสวยงามธรรมชาติดี <laughs> เออแต่ว่าเป็นคลื่นเป็นลมวันนี้ เออยาม พายุเข้าแล้วเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดวันนี้ยามพายุ ตอนอยู่จะเป็นอย่างนี้อยู่หลายวัน แต่เช้าจะออกทะเลก็ไม่รู้ได้ออกไหม แต่ว่าไม่ได้ออกก็ <laughs> อยู่บนบ้านก่อน ยังไม่รู้เลย เนี่ยถ่าย เขาใส่ปลาชิงชังถ่ายก็ใส่ปลาชิงชังมันพัดลงทะเลคลื่นพามา <laughs> มาท่องมาเที่ยวกัน บรรยากาศธรรมชาติของบ้านบ้านของเกาะยาวบ้านเรา ธรรมชาติสวยงาม ในวันบ่ายสองโมงพอมาเที่ยวน้ำลงพอดี <laughs> คนเขาจะมาหาหอยแล้วก็มี หาขุดหอยหาอะไรกันตกเบ็ดตกอะไรกัน บรรยากาศบ้านบ้าน วันนี้เป็นคลื่นเป็นลมหน่อยคลื่นจริงคลื่นใหญ่วันนี้ ประมาณสักเมตรกว่าๆได้จะมาเข้าฝั่งเนี่ย ทบ หัวหิน <laughs> เออคลื่นกระทบหิน สวยงามเหมือนกัน คลื่นกระทบหินมันก็สวยงามไปอย่างหนึ่ง คลื่นมันใหญ่มันพัดกระทบเข้าหัวหินแล้วมันเป็นฟอง <laughs> มันอยู่สวยงามเหมือนกันแหละ ธรรมชาติ <laughs> เป็นลมมันเนี่ยเป็นลมคลื่นประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆได้มาเข้าฝั่งเนี่ย ขึ้นกระทบฝั่งสวยงามเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวพาออกไปเที่ยวในหาดดีกว่า เที่ยว <laughs> ที่มีเขาที่เขาตกเบ็ดเขามาหาหอยเนี่ยบริเวณเนี่ยเป็นหินอย่างเงี้ยพอน้ำลง เออเขามาขุดหอยขี้ดำหรือว่าหอยแครงขนหรือว่าหอยมีหลายหอย <laughs> บ้านบ้านเขา เออบางทีก็คนคนก็มาตกเบ็ดกัน ทิวทัศน์บ้านบ้านสวยงาม เออลองดูไปก่อนให้โรคภัยไข้เจ็บมันหาย <laughs> เออจะได้ถ่ายคลิปไว้ให้พี่น้องได้ดูได้ชมก่อน คนที่อยู่ต่างประเทศคนที่อยู่ต่างจังหวัดที่มา เออที่เห็นคลิปจะได้มาท่องมาเที่ยวที่เกาะยาว <laughs> เออที่หาดคลองม่วง หาดนี้มันอยู่ที่บ้าน รู้จากบ้านตกเขาเรียก เออ มันอยู่ ทิศใต้ของหาดโลจาก เนี่ย เนี่ยออกมาหาดแล้ว เอามาเที่ยวหาด <laughs> เออ เอามาเที่ยวหาดแล้วเมื่อกี้พาไปดูที่เขาตกเบ็ด ขุดหอยเนี่ย บริเวณอย่างเงี้ยเขาขุดหอย เนี่ยเขาก็มากันมั่งแล้วเนี่ย เนี่ยชายหาดคนไม่มามันขึ้น หน้าลุหน้าลมมันพาขยะอะไรขึ้นมาเต็มหมด หาดทรายก็สวยงาม บรรยากาศก็ดี <laughs> แต่ว่านั่นแหละถึงหน้ายุหน้าลมแล้ว อ่ามันลมใหญ่คลื่นใหญ่ก็มันพาขยะ อะไรขึ้นมาเต็มหมดเนี่ย <laughs> แต่คนไม่มาด้วย เออถ้าเราวันดูคลิปที่ผมถ่ายไปต่างจังหวัดต่างประเทศ ก็ได้มาเที่ยวเกาะยาว <laughs> เอาไหมนี่ ยังไม่อยู่เลย เอาไหม <laughs> ไม่รู้แล้วเดี๋ยวคืนภาพไปเอา
เอามาได้ไหมอ่ะ
นั่นน่ะเก็บมาได้ที่ตรงนั้น
อ๋อ
อ่ะยังใหม่อยู่เลย
เออ
<laughs> เออ ยังใหม่ๆอยู่เลยมันพัดลงเล่แต่ว่าพวกใบยิงช่างเนาะ เออแล้วมึงรอ
เออไม่
เออมึงรอนี่ได้งานดีเว้ย
มาไหนกันมา
ว่าเที่ยวว่าจะมาขุดหอยนั่นไม่ได้เลย นี่ก็ทำไส้อะไรเนี่ยมึงรอนี่
ฮะ
ไส้ปลา
เออใส่ตานี่
นี่เขาไปว่างแถวไหนอะนี่
ไม่รู้ไอ้นี่จะตึงไอ้จบมัน
โอ้
เกาะเตา
โอ้ก็เก้าก็ห้าก็
อืมเกาะทุรินนู้น
ระยะก็สุรินทร์ไปนู่นเนาะ
เออ
เนี่ยก็ไทยก็วางวางวางป่าเก่ามา
เออเกาะรอบนู้น
โอ้
ไป
โอ้
ปลาดำนู้น
โอ้ หลังกี่บาทอะบางล้อนี่
อัดร้อง
พันสอง โอ้ ไม้ตั้งหาก
หมายเขา
ไม้เขา
เราตายพัด
เราที่คัดให้เขาอย่างเดียว
อืม
โอ้ เก่งบางร้อยได้จับงานตั้งนานแล้วตอนทำอยู่นี่เนาะ
อืม
เออเนี่ยใส่ก็ไปวางปลา ที่นอกทะเลดูปลาเก๋าปลาอะไรมากมายก็ว่าวางที่น้ำลึกๆตรงเนี้ยเนี่ย ประเพณีบ้านๆนี่เขาทำกัน เออ <laughs> เออก็เนี่ยใช้ปลา ก็ไปวางที่ เออเนี่ยบ้านบ้าน เออ เอาไปวางใส่ปลาเก๋าติดมาหลายปลาเนี่ยเออมีทุกปลา เออ <laughs> เออ เนี่ย เอามา ทำ กัน ที่ว่าทะเลบ้านเรามีทำนี่เขาไปวางแถวเกาะห้าเกาะลายาดูทาง ทางนอกดูอืม ไปทางเกาะโลกไปทางเกาะพีพีไปทางแถวนู้นเนี่ย เนี่ยใช่ก็วางกันทำมัน ทำอยู่เนี่ยเออ เต็มหมดเลย <laughs> เออ เออเต็มหมดเนี่ยหาดก็สวย บรรยากาศก็ดีบ้านๆของเรา ทิวทัศน์บรรยากาศสวยงาม <laughs> หลังเกาะยาวไม่มีคนมานี่ก็หน้านี่หน้า low season หน้า พฤษภาด้วย ยามนี่เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดไปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทาง ทะเลอันดามันฝั่งตะวันตก มันเปลี่ยนลมแล้วเมื่อก่อนเป็นลมตะวันออกเป็นลมหนาว เออนี่มาเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนลม มาเป็นลมทิศตะวันตก เออเพราะว่าหน้ายุหน้าลม มันก็จะเป็นอยู่นี่ไปประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้า สามสี่เดือนมันเป็นอยู่เนี่ย เออ เป็นเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยก็ใส่ก็ทำ บรรยากาศบ้านบ้าน <laughs> ของเกาะยาวบ้านเรา อ่าว่า หมด โรคภัยไข้เจ็บจะได้มาท่องมาเที่ยวกันเนี่ยคลื่นชิ้นใหญ่เนี่ย เริ่มมาใหญ่เลย เพราะว่าเนี่ยหน้าลมเข้าไป <laughs> หน้ายุหน้าลมเนี่ยคลื่นขึ้นหาดตุ้มตุ้มหมดเลยเนี่ย เออบรรยากาศของบ้านบ้านของเกาะยาวบ้านเราหาดคลองม่วง มันอยู่เหนือมันอยู่ทิศใต้ของหาดรู้จัก เออ มาเนี่ยมองไปข้างหน้าก็เป็นเกาะดอน เกาะไข่นอกเกาะไข่ในมองเห็นลิบๆนะข้างหน้านั่นก็เป็นภูเก็ต เออ <laughs> บรรยากาศวันนี้เป็นคลื่นลมเออ อ๋อมันขึ้นงบขึ้นอะไรก็มาท่องมาเที่ยวกันได้ <laughs> บรรยากาศของเกาะยาวบ้านบ้าน <laughs> เออธรรมชาติของ เกาะยาว มันมีที่ท่องเที่ยวมากมายก่ายกองและที่เกาะยาวเนี่ยแต่ว่า ช่วงนี้ก็มันอย่างโรคภัยไข้เจ็บนะ <laughs> เออมันก็ไม่มีใคร อะไรเนี่ย คลื่นก็มาใหญ่เนี่ย ทิวชัดบรรยากาศสวยงาม หาดก็มีที่หาดสวยๆทั้งนั้นแหละเกาะยาว เออแต่โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันหายมันอะไรหมดแล้วก็ <laughs> พี่น้องต่างประเทศพี่น้องต่างจังหวัดของในประเทศไทยเออ ได้ยินได้เห็นคลิป ได้เห็นผม ลงถ่ายคลิปไปอะไรก็จะได้จำจะได้มามาท่องมาเที่ยว <laughs> เออ บรรยากาศของบ้านบ้านบรรยากาศของเกาะยาวธรรมชาติดี หาดก็สวยงาม <laughs> ขึ้นไปข้างบน จากหาดแล้วก็มาข้างบนก็ ยังไม่มีที่พักเลยทีเนี้ยยังไม่มีโรงแรม แต่เรามาพักมาอะไรได้ พักที่อื่นแล้วก็มาลงมามาเที่ยวได้ เรายังไม่ได้สร้างโรงแรมดิ มันจะสร้างแล้วแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมา <laughs> ทีเดียวเนี่ยบรรยากาศข้างบนเนี่ย ทีนี้เขาจะสร้างโรงแรม เมื่อก่อนเขามาสร้างสนามบิน ไว้แล้วคอปเตอร์ไว้แล้วแต่ว่า อ่า นี่เขายังไม่ได้สร้างดิ เพราะว่าเขาจะเริ่มวางโครงการแล้วก็พอดีโรค โควิดโควัดนี่มันมาทีเดียว <laughs> ไอ้เนี่ยก็วางโปรแกรมไว้แล้ว อย่ามา <laughs> เออโรคภัยไข้เจ็บ อะไรแล้วก็มันอย่างว่าเนี่ยนะ คนมากหมู่มาก กลับลงมาหาดอีกสักทีล่ะ <laughs> ขึ้นเที่ยวข้างบนแล้ว เนี่ย มีแต่คนบ้านบ้านมาเดินมาเที่ยววันเย็นๆนี่ นี่ก็น้ำลงพอดี เออ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยสมัยก่อยาวช่อง YouTube นะครับสวัสดีนะครับ